แต่เราเราไม่ได้ดู
เออหนูหนูดูผ่านๆไงหนูดูเออเป็นเลขที่ไม่ถูกอะไรเงี้ยแต่งวดที่ผ่านมาเราก็ซื้อนะก็เข้าไปดูเออไม่ถูกอะไรประมาณเนี้ยอืม
เออ เออ
พอนี้พอกดขึ้นเงินปุ๊บอย่างเงี้ย มาวันเนี่ยบอกว่าจะมีการให้ติ๊กเนี่ยว่าเออให้รับเงินกับที่ผูกบัญชีไว้แต่ทีนี้ถ้าเลยสิบห้าวันแล้วอะมันก็จะเป็นในเรื่องของสำนักงานสลากก็คือรับด้วยตนเองที่สำนักงานสลากอืมหากยืนยันแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็คือถ้าเราติ๊กไปว่าเราจะไปวันเนี้ยเราก็ต้องไปก็คือภายในสองปีเราจะไปวันไหนเขาก็จะมีให้เราเลือกเนี่ยค่ะ
เรา อืม
จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
อืม
อือหือภายในสองปี อืม
อ๋อถ้าถ้าถ้าติ๊กอันบนก็คือภายในสิบห้าแต่ต้องติ๊กภายในสิบห้าวันนับ
ใช่ก็คือภายในสิบห้าวันตรงเนี้ยมันจะติ๊กแล้วมันจะบอกว่าผูกบัญชีเงินรับรางวัลก็คือสับมันมีบัญชีที่เราผูกไว้อยู่แล้วไง
อ่า อืมอืม
ในกระเป๋าตังค์
แต่ว่าถ้าเกิดไปรับเองภายในสองปี
มันจะเป็น <laughs> มันจะแบบว่าเอออะไรเงี้ยก็นึกว่าเป็นแบบเออแบ่งงวดอะไรอย่างงี้ไงเราก็ไม่ได้สังเกตอะไรอย่างงี้ไงอืมคือซื้อไว้เลขที่แบบเออเลขบ้านเลขรถอะไรอย่างงี้ไง
อ่า อืม
อืม ก็คือสามตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้แล้วทีนี้พอมันถูกอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ แล้วสองหกหนึ่งนี่เลขอะไรในเลขท้ายเนี่ย
เลขบ้าน
อ๋อเลขบ้าน
อืม
เลขหน้าไม่สนใจเลย
ไม่ ในความเป็นจริงคือเราซื้อเนี่ยเราก็จะซื้อแค่เลขเลขท้ายมัน
เลขท้ายสามตัวสองตัว
ใช่สามตัวท้ายเลขรถเลขบ้านอะไรอย่างเงี้ยสามตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งเริ่มซื้อเนี่ยเมื่อกรกฎาหกห้า
อืม ซื้อ
ซื้อซื้องวดละสองใบสามใบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม งวดนี้ซื้อยัง
วันนี้ยัง <laughs> วันนี้กำลังเสียใจอยู่ <laughs> ถูกรางวัลสลากดิจิตอล
อ่า
จะต้องแจ้งระบบแอปเป๋าตังว่าเลือกรับเงินผ่านช่องทางใดภายใน สิบห้า วันหากไม่แจ้งในเวลาที่กำหนดจะต้องมาขึ้นเงินรางวัลที่สำนักการสลากสนามบินน้ำดังนั้นจึงขอย้ำเตือนให้ผู้ซื้อสลากดิจิตอลอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนแอปเป๋าตังไว้เพื่อจะได้ทำการภายในเวลาที่กำหนดอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย
อืม
เอาหน้าไหน มีสติในการเปิดรางวัลไม่งั้นอาจเสียเงินไปฟรี เป็นไหมไหม
อ่า
ตอนแรกก็คือซื้อเลขบ้านเลขรถก็คืออ่าสองหกหนึ่งแต่ทีเนี้ยก็คือด้านหน้าก็คือไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
อืม
แล้วไปรู้ตัวตอนไหนว่าถูก
อ่าก็คือ อ่าเมื่อเช้า
อืม
เมื่อเช้าลองเลื่อนดูว่าอ่าสลากของเราอะค่ะที่เคยซื้อมามีอะไรบ้างแล้วมันก็มีแถบเหลืองๆขึ้นเด่นขึ้นมาก็เลยลองดูแล้วทีนี้มันอ่าแจ้งบอกว่าถูกรางวัล
อ่าฮะ
แต่ทีนี้พอกดเข้าไปมันจะมีคำว่าขึ้นรางวัลนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้มันก็จะแบบว่าอ่า ให้ไปรับเงินด้วยตนเองที่กองสลากเพราะว่ามันหมดเวลาที่เราจะยืนยันผูกบัญชีแล้ว
อืม อ๋อครับเอาแล้วได้ได้ได้เงินเท่าไหร่
สี่พันค่ะ
เราจะไปรับไหมเนี่ย
<laughs> ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าคุ้มไหมจะไปดีไหมนะคะ
เออภายในสองปีใช่ไหมครับ
ใช่ภายในสองปีก็คือถ้าเรามีธุระเข้าไปมันก็คุ้มแต่ถ้าเราตั้งใจไปเอาขับรถไปไหนจะค่าน้ำมันค่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กำลังคิดว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า
แต่เราก็ต้องนัดกับกองสลากก่อนใช่ไหมว่าจะไปวันไหน
อ่า ค่ะอ่าถ้ากดเข้าไปปุ๊บทางกองสลากเขาจะบอกว่าให้จองคิวไปรับรางวัลด้วยว่าเราจะไปวันไหนแล้วถ้าเราจองไปแล้วอะเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย
จะต้อง อืม อ๋อ
ค่ะภายในสองปี
ตอนนี้กำลังตัดสินใจว่าจะจะยังไงใช่ไหมครับ
ใช่แต่ที่แชร์ในโพสต์อะค่ะก็คืออยากจะฝากเป็นประสบการณ์
อืม
สำหรับคนที่ซื้ออ่าสลากดิจิทัลนะคะ
ครับ
ก็คือในกรณีที่ถูกอ่าที่ที่ซื้ออะก็คือให้เข้าไปดูไปเช็คที่กระเป๋าตังค์อะค่ะที่แอปเป๋าตังค์ว่าคุณถูกไหมมันจะได้ไม่ต้องพลาดเหมือนที่ตัวเองโดน
อืม อืม ซึ่งตามปกติคนเราเนี่ยก็จะจะจำแค่ว่าเราซื้อเลขท้ายสองตัวสามตัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือนั่นแหละก็คือประสบการณ์ที่แบบว่าครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะก็คือเราก็คิดว่าเออไม่ใช่เลขที่เราซื้อ
อืม
ก็เลยคิดว่าไม่ถูกเพราะว่าเคยซื้อทุกครั้งก็คือไม่เคยถูกไม่เคยมีดวงในด้านนี้เลยแต่ว่าก็ซื้อไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซื้อซื้อติดไว้อืม
ใช่เผื่อมีดวงบ้างแต่มีดวงก็นี่แหละค่ะ
แล้วเรามีอะไรจะฝากถึงกองสลากไหมครับผม
อืม คิดว่าเวลาที่ให้เรารับเงินผ่านช่องทางบัญชีธนาคารนะคะ
ครับ
มันระยะเวลาน้อยไปอยากจะให้เพิ่มมาเวลาขยายเวลามาหน่อยหรือว่ามีศูนย์ที่เราสามารถไปติดต่อรับที่ธนาคารได้เหมือนที่เราซื้อเป็นใบอะค่ะที่เราสามารถเอาไปขึ้นเงินกับธนาคารได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ก็คือสามารถรับกรุงไทยสาขาไหนก็ได้อะไรแบบนี้
อืม ได้ที่เราผูกบัญชีไว้อะไรเงี้ยเพิ่มระยะเวลาอีกสักนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับ เดลินิวส์ ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิกเว็บไซต์ dailynews dot co dot th.